เนี่ย เนี่ยเนี่ยปลาลั่น
อือหือ
มองมันเนี่ยอืม
มื้อนั้นห้าบ่พอเด้อจ้ะ
โอ้ยเดี๋ยวบอกออกคือมาเอาที่กูบอกมาที่เด็
โอ้ต้นนี้ยังดกเลย
อืม
เมื่อวานนี้ห้ากับน้าจิ้วนะไปเขานะ
เนี่ยเนี่ยอืมมีปลาลั่น
อุ้ย
มีมองมัน
อีกหน่อยมันแตกเลยเดี๋ยวนี้
เออจักหน่อยแตก ปลาห้องมันก็แตก อืม ตัวนึงเป็นมันพอเป็นลายสินะ มันเป็นให้
ดกอยู่
อืม
นี่จ้า
ต้นนั้นก็ดกกัน
แถวนี้ก็เป็นป่าทุเรียน
ต้นนั้นก็ดกลุมนั่น
นี่อันนี้ต้นทุเรียน
อืม
ยาพาไปเบิ่งต้นใหญ่นะ
ตัวนั้น
ต้นทุเรียนใหญ่
เออ
นั่นนั่นต้นนั่นนั่นนั่น
อืมอืมจุ่ม
แล้วก็ต้นนั้น
กับผู้ความกันก็แล้วมันยังไปนั่นให้ อืม
มันแล้วแต่เนาะ มันบ่มียาว
เออมันมองมัน
อุ้ยนี่ตำลึงก็มีจ้ะ
งามมองบ่งาม อืม
ตำลึง
คันว่ามันเป็นลำพันมัน
มันก็บ่พันธุ์เดียวกันป่ะ
เนี่ย
นี่
มันนี่ใหญ่แล้วมันได้ท่วมหัวกว่า
เบิ่ง เดี๋ยวจะให้ดู
นี่นะเออ
โอ
จูงจักหน่อยก็เป็นเนาะ
้
ก็เป็นหน่วยอืม
โอ้โห
มันใหญ่
เมืองยายยืน
เออมันใหญ่ก็เป็นเรื่อยๆอืม
ยายมายืนข้างๆ บุญ สูง
มันใหญ่จะไปสูงสูงมันนะเออ ปลูกปีเดียวกัน
ยายมันเราฮอดปีแล้วทีนี้น่ะ
พอแล้วอุ้ย พอแล้ว
ปีเดียวหรือเปล่า เนี่ยเพิ่งจะปีเดียว
อืม ปีเดียว
เนาะ
อืม เอามาปลูกนั่นนะปีเดียวกันเออเขาปลูกแล้วปีนั้น
ปีเดียว นู่น ออมปลูกแถวนั้นน้อย <laughs> ต้นน้อย
เอามาปลูกซะอีกมันเป็นไง
โอ้ยมันบ่งามฟังนั่นน่ะเนี่ย
มาปลูกซะอีกก็ไงให้ไหน
อันนั้นเล็กๆเองนี่
แม่มันก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อย
นี่แถวนี้นะยาย
เออ
นี่ทุเรียน หมอนทอง
เป็นไงอันนี้ใหญ่ปลูกต้นนั้นฮะแล้วกับต้นนั้นคุณ
น่ะไปเบิ่งต้นนั่น
อย่าปลูกสองต้น นี่ทับทิมเนี่ยปลูกมาปีนี้
โอ้
ปลูกใหม่ เด็ก
นี่ต้นนี้ก็งาม
นี่ก็จะเอามันถึงออกเนาะ อย่าเข้านั่นมาเที่ยวที่เนาะ
อุ้ยเนี่ย อันนี้น่ะ
อืม
มันแค่ปีเดียวเองนี่น่ะ
อืมไม่เป็นไรสิกัน
ถือว่าโอเคเลย
อืม
อืมสูงสูงท่วมหัวเลยจ้ะ
อืม
แล้วมันก็มีอีกต้นหนึ่งที่สามปีแล้ว
ต้มหัวปุ๊บปุ๊บกันเนาะ
<laughs> อันนี้งามงามงาม
กับตัวนั้นให้ใจปุ๊บนะฮะ ปุ๊บจากกันนะเออ
ปลูกปลูกปลูกแซมไว้กับ
นี่พ่อตาเอามาปลูกไหมอันนี้นะ
ใช่ไหม อันนี้มันตายเนาะแล้วก็ปลูกมา
ใช่ไหม
นี่ยังน้อยๆอยู่
เออ อืม
นี่
จะปลูกไหม
กล้วยก็งาม
อืม โอ้หอมนะ หอม มันอีกอยากจะพูดถึง มันเอาบันไดมาขึ้นบันได ออกน้ำไปอีกนี่
มังกร
มังกร อันนี้เราตำ ตำให้เป็นหน่วย อืม อืม อืม
เป็นต้นอยู่แต่บ้านเป็นหน่วย
เอออันนี้มะม่วง เขี้ยวใหญ่อันเนี้ย เขี้ยวใหญ่ หน่วยใหญ่ทำเพี้ยใหญ่ๆฮะ อืม
นี่ฝั่งนี้ค่ะ ลูกดกดก
อืมอืม
อ๋อ
อืม
<laughs> นี่
เขี้ยวใหญ่เนี่ยเด้โลนเบิดเนี่ย
อุ้ยงาม
เนี่ย
โอ้โห
โลนเบิดเนี่ย
โอ้โห
นี่เป็นนั่นโลนเบิดใหญ่วะนะ มันน้อยพูดเขี้ยวใหญ่ฮะ เนี่ย เออเขี้ยวใหญ่นะเออ เขี้ยวเขี้ยวใหญ่เออ โลน อืม
อันนี้มันบานได้ใหญ่เต็มที่ไง
อุ้ยหันใหญ่ใหญ่ใช่ไหม
เนาะ
ใหญ่อืม สุกไว้เนี่ยสุกมันสุกมันเคี้ยวเคี้ยวก็สุก
ยายต้องห่อบอก
ห่ออยู่ก็ปีกไก่อย่างนี้ นี่บ่ได้ห่อเลยนะ
บ่ได้ห่อ
อืมก็เอามาแล้วห่อ
ชมพู่ก็ดก
เฮ้ยลงดิ
ชมพู่อย่างดก
ไหลปิดเอาเลยห่อ
โอ้โหสุดยอด
อืม
อื
ห่อมันต่ำนะไหลปิดเอาแล้วก็ห่อ
ม
นั่นน่ะห่อไปแล้วบุญก็ แล้วบุญห่อ
โอ้โห
ปิดออกนะมันต้องได้ปิดออกห่อ อย่างอันละมากช่องมาก
เนาะ
เออต้องปิดออกห่อ มันหลาย เราก็ต้องให้มันหลาย อืม ปิดออกค่ะ ปิดออกไว้แล้วก็ห่ออืม ได้ ได้ก็หาหัก มันได้มาขึ้น
อืม
เดี๋ยว
ฝั่งนี้ต้นมะไฟ
ไป ใส่ข้าวแกง เอาคืนเอาไปเอาข้าว